สาวตั๊ก-บงกชซึ้งใจเจ้าสัวบุญชัยสวมแหวนหยกเป็นของขวัญวันครบรอบค่ะต้องบอกว่าวันเวลาผ่านไปแป๊บเดียวนี้นะคะเจ้าสัวบุญชัยและตั๊กเนี่ยก็ความหวานไม่เคยจะเปลี่ยนแปลงกันเลยแล้วค่ะคบหาดูใจกันมานานนะคะล่าสุดมีโมเมนต์ระหว่างเจ้าสัวกับภรรยาและลูกชายออกไปดินเนอร์ข้าวนอกบ้านกันทั้งครอบครัวเนื่องในวันครบรอบค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการเซอร์ไพรส์ด้วยการสวมแหวนเป็นแหวนหยกเม็ดโตด้วยต้องบอกว่าราคาไม่ธรรมดาเลยโดยเธอออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าสุขสันต์วันครบรอบนะคุณบุญชัยมีเซอร์ไพรส์ก็ไม่บอกขอบคุณสำหรับแหวนหยกมั่นคงจากคุณบุญชัยข้าวหอมจังที่เดิมที่เราเคยเจอกันครบรอบสิบปีก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ